สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ ยายจะผัดเปี้ยวหวาน เดือนหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งเพื่อนๆ ถ้าไม่ผัดผักรวมก็จะผัดเปรี้ยวหวาน เพราะว่าเราก็จะไปเก็บของเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในตู้เย็น เพื่อไม่ให้มันเหี่ยวหรือเสียทิ้งนะ เราไปเก็บมาก็จะได้อาหารหนึ่งเมนูนะเพื่อนๆ วัตถุดิบที่จะทำก็คือมีกระเทียมหมูหั่น หรือใครจะชอบอกไก่หรืออะไรก็แล้วแต่ทำได้นะทุกคน แล้วก็มะเขือเทศราชินี แตงกวา สับปะรด พริกหยวก หัวหอมนะ ถ้าใครมีผักมากกว่านี้ก็ใส่ไปได้เพื่อนๆ แต่ยายมีผักแค่นี้นะทุกคน ยายก็จะผัดแค่นี้ มาดูวิธีการทำกันเลย สิ่งสำคัญที่จะจะผัดเนี่ยทุกคน อย่าลืมตั้งกระทะ <laughs> ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วแล้วก็ใส่ หมูลงไป กระเทียมเราไม่ต้องผัดให้เหลืองมากนะเพื่อนๆ จะได้ จะได้กลิ่นของกระเทียมสดมันจะอร่อย ทำอาหารไม่มีกฎตายตัวเพื่อนๆ วิธีใครวิธีมันทำไปเลย แต่ อย่ากลัวที่จะทำ ใส่ไปเลย ยายใส่พร้อมกันหมดเลยนะทุกคน ใครจะชอบผักกรอบๆก็ ผัดประมาณนี้แล้วปรุงรสยกลงได้เลย ถ้าชอบผักกรอบๆนะ แต่ยายชอบผัดสุกๆ ยายก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง มะเขือเทศราชินีนี่ถ้าใครชอบนิ่มนะ ตอนที่ผัดหมูอ่ะเอาลงไปผัดพร้อมหมูเลยนะทุกคน ยายก็จะปรุงแล้วนะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ให้มันหอมนะทุกคน แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยเข้าไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะทุกคนน้ำมันหอย แล้วก็ชูรส ชูรสนี่ยายเชื่อว่า ทุกครัวที่กินชูรสต้องมี แต่ยายยังไม่ได้ใส่น้ำตาลไปเอาน้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลเพราะว่าเปรี้ยวหวานต้องมีหวานนะทุกคน มีเปรี้ยวจากสับปะรดจากมะเขือเทศ แล้วก็หวานจากน้ำตาล เค็มจากน้ำตาล เปรี้ยวหวานเค็ม ครบรสนะทุกคน ถ้า ถ้าพริก ถ้าพริก พริกหยวกเผ็ดก็จะได้เผ็ดมานิดๆ อื้อหือ อร่อยเวอร์วังทุกคน เดี๋ยวก็ปิดไฟแล้วนะ อร่อยเวอร์วัง เชื่อเหอะทุกคน ทุกคนที่ทำอาหารน่ะ จะต้องบอกว่าอร่อยทุกคน นะ อาหารที่ตัวเองทำอ่ะ ต้องบอกว่าอร่อยทุกคน ถ้าใครบอกว่าอาหารที่ตัวเองไม่ทำ เอ่อ ตัวเองที่ทำ ใครบอกว่าอาหารที่ตัวเองทำไม่อร่อย คนนั้นก็เพี้ยนล่ะทุกคนเลย อร่อยเวอร์วังอลังการ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน